เร็วเลยไปเร็วๆชุติมาขอบคุณค่ะขอบคุณชุติมานะคะ ขอบคุณชุติมาเด้อขอบคุณฟักฟ้อนนะคะ ทุกคนทานกาแฟกันหรือยังคะ <coughs> ขอบคุณเด้อขอบคุณมากเลย ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ เพื่อนเพื่อนทานกาแฟกันหรือยังคะเพื่อน เพื่อนเพื่อนทานกาแฟกันนะคะ ขอบคุณสีล้านดวงตานะคะขอบคุณค่ะ เอ้ย เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะขอบคุณค่ะคุณแปดล้านดวงตานะคะหกเลิฟนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะ สิบนาที ที่ใจเฮา เสียดายดี อืม ตลอด เสียใจ โอ้ ไปไปดูบรรยากาศข้างนอกบ้างเนาะ ไปเช้าเช้าแหละไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ ไปเช้าเช้าแหละไม่ต้องไอ้ ใส่เสื้อ เพพลอยบอกว่า หัวใจกดโกดนะคะ เพพลอยหัวใจกดโกดบางที บางทีก็ถ้า ไป ถ้าไปก็ไปจอดนานค่ะอันนี้เราจะจอดไว้ทั้งคืนเลยเนาะบางทีขี้เกียจแล้วก็นอนนอนอยู่อะนะ ตุ๊บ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 มามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามามาตามมาตามแม่มาเร็วเร็ว บางทีก็ ถ้าไปจอดบ้านไหนก็จอดนานกลางคืนน่ะ คือคือจอดนอนน่ะเนาะอย่างว่าน่ะแหละจอดไว้ทั้งคืนน่ะยายอิงออนบอกว่าสวัสดีเพพลอยจ้า ยายอิงออนทักทายนะคะ ทักทายกันเด้อเพื่อนๆมาค่ะเอาข้าวไปให้น้องหมานะคะ ยายอิงออนหัวใจกดโกดค่ะยายอิงออนบอกว่า ยายอิงออนบอกว่า <coughs> สวัสดีทุกบ้านเลยนะคะ ยายอิงออนสวัสดีทุกๆบ้านนะคะ สวัสดีกันเด้อทักทายกันนะคะ โอ้ย เราว่าว่า ว่ามันจะไม่ร้อนมันร้อนนะเนี่ย ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ร้อนนะเนี่ย <coughs> มาเด้อเอาข้าว <coughs> เอาข้าวไปให้น้องหมากันนะคะ ดูดูบรรยากาศดู ดูสิ แดดเปรี้ยงเลยนะคะเมื่อคืนเมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะเมื่อคืนน่ะ แพรพลอยวัวสวัสดียายอิงออนนะคะ สวัสดีทักทายกันเด้อค่ะ ถ้า <coughs> เป็นกิจวัตรประจำวันของเราเนาะ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เอาข้าวมาให้น้องหมาแล้วก็เราจะก็ไปทำอะไรก็ เออจะได้สบายใจของเราเนาะในเราเอาข้าวมาให้น้องหมาแล้ว อันนี้ก็ ขี่ไปให้ข้างนอกนะคะไป ไปให้นู้นใกล้หมู่บ้านฝั่งนู้นคือ ฝั่งนี้เขา เขาก็ให้ตลอดอยู่แล้วเนาะ <coughs> ชุติมาก็ให้อิโมจิมานะคะ ให้ตุ๊กตาสวยๆมานะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็ คุณยายดาว